สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านทำลาบปลาตะเพียนทอดนะคะ วัตถุดิบของเราก็มีตามนี้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะใส่ไว้ใต้คลิปแล้วก็ในโพสต์ไว้ให้นะคะ เรามาเริ่มกันด้วยนำข่านะคะ มาหั่นฝานบางๆสามแว่นนะคะ แล้วก็ซอยแล้วก็สับให้ละเอียดค่ะ ปลาตะเพียนแม่บ้านซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เขาทอดให้แล้วก็บั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แม่บ้านก็มาแกะเอาเนื้อแล้วมาสับให้ละเอียดนะคะ ใครมีเขียงใหญ่กว่านี้ก็สับได้เลยนะคะ ถ้ามีก้างโผล่ออกมาก็หยิบออกนะคะ สับสับไปสับมานะคะ ให้แน่ใจว่าก้างเขาละเอียดนะคะ ได้แบบนี้เลยค่ะ ตั้งกระทะไฟอ่อนค่ะ คั่วเนื้อปลานะคะ เติมน้ำสะอาดเล็กน้อยค่ะ เนื้อปลาจะได้นุ่มขึ้นนิดนึงนะคะ ใครชอบแฉะๆไม่ชอบแห้งก็ใส่น้ำเพิ่มได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาปรุงรสชาติกันด้วยพริกป่นนะคะ หนึ่งช้อนชาก่อนนะคะ ข้าวคั่วสามช้อนชาค่ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนชาค่ะ มะนาวหนึ่งซีกนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ชิมดูรสดูก่อนนะคะ แม่บ้านเติมพริกป่นแล้วก็น้ำปลานิดนึงนะคะ รสชาติได้ที่แล้วนะคะ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปค่ะ ใบสะระแหน่ค่ะ หอมแดงซอยค่ะ ผักชีฝรั่งค่ะ คลิปนี้ไม่มีทอดปลาให้ดูนะคะ แม่บ้านเคยอัดคลิปไว้นะคะ ทอดปลาตะเพียนแล้วก็บั้งยังไงนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หืม ต้องลองนะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ทานปลาดีนะคะ มีประโยชน์มากๆด้วยค่ะ ใครไม่มีปลาตะเพียนนะคะ ใช้ปลาดุกย่างก็ได้นะคะ ซื้อที่เขาย่างแล้วหรือว่าซื้อมาย่างเองนะคะ หรือว่าปลาอื่นก็ได้นะคะ เป็นลาบปลานะคะ ไม่มีปลาก็ใช้เป็นหมูเป็นไก่ก็ได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมแม่บ้านจานโปรดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บ้านทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ไว้พบกันเมนูหน้าค่ะ